สวัสดีครับพบกับกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้กับทนายบอลนะครับเราก็ยังอยู่กันใน เรื่องของปืนนะครับอาวุธปืนวันนี้วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องอาวุธปืนเถื่อนนะครับซึ่งหลายๆคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าปืนเถื่อนหรือปืนที่ไม่ได้รับอนุญาตมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะมาบอกว่าอัตราโทษของมันสูงมากนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปนี้ครับผม เราจะมาพูดกันในกรณีที่ว่าพกพาปืนเถื่อนนะครับพกพาปืนเถื่อนไปในทางหรือในที่สาธารณะหรือชุมชนนะครับโดนจับได้ในระหว่างพกพาอาวุธปืนเถื่อนเพราะว่าสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคนที่พกปืนเถื่อนนะครับตามกฎหมายมีจุดประสงค์ที่ไม่ดีแน่ๆอาจจะใช้ก่ออาชญากรรมหรือใช้ในการ ทำอะไรสักอย่างนะครับ คือตามกฎหมายนะครับ อาวุธปืน ก็พวกที่ยิงกระสุนโดยใช้วิธีระเบิดใช้กำลังดันของแก๊สหรือแรงอัดลมอะไรประมาณนั้นนะครับหากผู้ใด มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตครับอาจต้องระวังโทษจำคุกสูงสุดถึงสิบปีนะครับ สิบปีนี้ก็คือโทษของอัตราปืนเถื่อนที่เรารู้จักกันนั่นเองซึ่งการครอบครองปืนเถื่อนนะครับเป็นที่แน่นอนว่า ต้องไม่ได้มีการขออนุญาตแน่นอนนะครับดังนั้นจึงมีความผิดฐานอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตขึ้นมานะครับ ตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนพศสองสี่เก้าศูนย์นะครับมาตราสี่อนุหนึ่ง หมายความรวมตลอดถึงอาวุธ ทุกชนิดที่ใช้ส่งเครื่องกระสุนปืนโดยวิธีระเบิดหรือกำลังดันของแก๊สหรือกำลังลม หรือเครื่องกลไกอย่างใดซึ่งต้องอาศัยอำนาจของพลังงานและส่วนหนึ่งส่วนใดของอาวุธนั้น ซึ่งรัฐมนตรีเห็นว่าสำคัญและได้ระบุไว้ในกฎกระทรวงนะครับ ซึ่งตามมาตราเจ็ดนะครับตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ระบุว่า ห้ามมิให้ผู้ใด มีอาวุธปืน เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่นะโทษจะอยู่ในมาตราเจ็ดสิบสองของพรบอาวุธปืนนะครับก็คือผู้ใดฝ่าฝืนตามมาตราเจ็ดต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับซึ่ง หากถูกจับ ข้อหาปืนเถื่อนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็อัตราโทษสูงสุดอยู่ที่สิบปีนะครับส่วน นอกจากจะมี โทษ หรือมีฐานความผิด ครอบครองปืนไม่ได้รับอนุญาตแล้วนะครับหรือปืนครอบครองปืนเถื่อนนะครับอันนี้โทษสูงสุดอยู่ที่สิบปีแล้วก็ยัง มีหลายข้อหาเช่นความผิดฐานพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ครับหรือไม่มีเหตุอันควร อันนี้ก็จะเป็นความผิด ฐานพกพานะครับ ตามมาตราแปดทวิวรรคหนึ่งและมาตราเจ็ดสิบสองทวิวรรคสองประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเจ็ดหนึ่งนะครับต้องระวังโทษตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนคือจำคุกไม่เกิน ห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับโทษมีและครอบครอง โทษครอบครองนะครับโดยไม่ได้พกพาหรือโดนจับในบ้านเนี่ยก็จะโดน โทษจำคุกก็สิบปีสูงสุดส่วนพกพาก็เพิ่ม อีกห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นอัตราโทษนะครับ นอกจากนั้นเมื่อมีการจับกุมคดีปืนเถื่อนแล้วนะครับจะมีการส่งฟ้องต่อศาลนะครับและศาลขอให้ริบพนักงานอัยการก็ขอให้ริบอาวุธปืนของกลางก็คือริบปืน สั่งริบปืนนั้นเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับในการเกี่ยวกับคดีปืนส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพกพาปืนเถื่อนไปในที่ต่างๆด้วยแล้วเนี่ยหากผู้กระทำความผิดเนี่ยมีเกณฑ์เกินเยาวชนก็คืออายุเกินกว่าสิบแปดปีนะครับศาลมักจะพิพากษาลงโทษจำคุกจริงๆโดยไม่รอไม่รอการลงโทษนะครับเพราะศาลมักจะให้เหตุผล ไว้นะครับตามคำพิพากษาศาลฎีกา หนึ่งศูนย์สามสามแปดทับสองห้าห้าสาม นะครับประชุมใหญ่ว่า อาวุธปืนเป็นอาวุธปืนที่ร้ายแรงโดยสภาพนะครับสามารถใช้ทำอันตรายแก่ชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของผู้อื่นโดยง่ายทั้งอาวุธปืนของกลางนะครับที่ไม่มี เครื่องหมายทะเบียนของเจ้าพนักงานประทับไว้หากนำไปใช้กระทำความผิดนะครับ ย่อม ยากแก่การตรวจสอบหาตัวผู้กระทำความผิดที่แท้จริงได้นะครับการที่ พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน ไปในทางหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะครับนับว่าเป็นอันตรายแก่ประชาชนและกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชา ของประชาชนนะครับพฤติการจึงเป็น เรื่องร้ายแรงนะครับ แม้จะไม่ปรากฏว่า ผู้กระทำความผิดจะได้รับโทษจำคุกมาก่อนและ มีภาระจำต้องเลี้ยงดู บุตรบุคคลในครอบครัวก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะ ลงโทษ จำเลยให้เบาบางลงนะครับหรือการรอลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยนะครับก็คือศาลให้เหตุผลแบบนี้ก็คือไม่รอการลงโทษนะครับอัตราโทษของการพกพาปืนเถื่อนและการครอบครองปืนเถื่อนนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตอัตราโทษก็ค่อนข้างสูงส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่อาจอาอาจจะ ส่วนใหญ่ศาลจะพิพากษาจำคุกโดยไม่รอการลงโทษเพราะถือว่าปืนเถื่อนหรือ อาวุธปืนที่ไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนเนี่ยเป็นพฤติการร้ายแรงนะครับ ต่อสังคมนะครับศาลจึงลงโทษจำคุกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นหากพกพาหรือมีปืนเถื่อนไว้ในครอบครองก็รีบทำลายทิ้งหรือ เก็บซ่อนกันให้ดีๆนี้ครับเพราะหากถ้าเกมแล้วขึ้นมาก็ อาจจะติดคุกจริงๆได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงสั้นๆเท่านี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ